สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทอดพระเนตรการแสดงดนตรีของวงดุริยางค์ราชนาวิกโยธินในสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามแห่งสหราชอาณาจักร วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมนวมภูมินทร์อาคารนวมภูมินทร์วชิราวุธวิทยาลัยทอดพระเนตรการแสดงดนตรีของวงดุริยางค์ราชนาวิกโยธินในสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามแห่งสหราชอาณาจักรซึ่งสถานเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยจัดขึ้นเนื่องในโอกาสครบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยสหราชอาณาจักรจากการลงนามในสนธิสัญญาเบาริงเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ระหว่างพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชกับเซอร์จอห์นเบลริงผู้บัญชาการอาณานิคมฮ่องกงของอังกฤษในขณะนั้น โดยสนธิสัญญาเบลริงนับเป็นสนธิสัญญาการค้าฉบับแรกของสยามที่มีกับชาติตะวันตกเป็นสนธิสัญญาสำคัญที่นำสยามเข้าสู่ระบบการค้าเสรียุคใหม่ที่เป็นสากลทำให้สยามในยุคนั้นมีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วปัจจุบันความร่วมมือระหว่างการทั้งด้านการค้าและการลงทุนการศึกษาและวิทยาศาสตร์การป้องกันประเทศและความมั่นคงรวมทั้งด้านศิลปะวัฒนธรรมดำเนินไปด้วยดี โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงดนตรี สิบเอ็ด ชุดอาทิเพลง Anything Goes ของ Cole Porter การแสดงกลองสวนสนามการแสดงโซโล่ของนักดนตรีเพลง My Grandfather's Clock ซึ่งเป็นบทเพลงยอดนิยมในหมู่วงดุริยางค์ในสหราชอาณาจักรและเพลง First Light ที่เรียบเรียงใหม่เพื่อโซโล่โดยใช้คอร์เน็ต นอกจากนี้ได้บรรเลงบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพลงมาร์ชราชวัลลภและเพลง forty Years On ของวชิราวุธวิทยาลัย สำหรับวงดุริยางค์ราชนาวิกโยธินในสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สามแห่งสหราชอาณาจักรมีหน้าที่หลักในการสนับสนุนการเฉลิมฉลองงานพระราชพิธีรวมถึงการแสดงดนตรีในกิจกรรมขนาดใหญ่เช่นการแสดงในนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพต่อหน้าผู้ชมฟุตบอล แปดหมื่น คน วงดุริยางค์ราชนาวิกโยธินในสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สามแห่งสหราชอาณาจักรประกอบด้วยนักดนตรี สิบเจ็ด คนมีรากฐานมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งพัฒนามาจากการให้จังหวะกลองในการเดินแถวทหารรวมถึงการส่งสัญญาณต่างๆในค่ายทหารและสนามรบและได้รับการพัฒนาฝึกฝนและก่อตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสาม โดยก่อตั้งเป็นโรงเรียนดนตรีราชนาวิกโยธินเพื่อเป็นแหล่งผลิตนักดนตรีคุณภาพ นอกจากนั้นยังมีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยลินคอล์นสหราชอาณาจักรทำให้นักดนตรีที่ผ่านการฝึกฝนจากโรงเรียนแห่งนี้มีโอกาสจบการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาดนตรีนอกจากบทบาทด้านดนตรีแล้วนักดนตรีของวงดุริยางค์ราชนาวิกโยธินในสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สามแห่งสหราชอาณาจักรยังได้รับการฝึกปฏิบัติทางการทหารจึงมีส่วนร่วมในการปฏิบัติการต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและเป็นผู้ช่วยแพทย์ในโรงพยาบาลสนามตลอดจนสนับสนุนภารกิจของหน่วยงานพลเรือนของสหราชอาณาจักรด้วย และในโอกาสที่ประเทศไทยและสหราชอาณาจักรมีความสัมพันธ์ทางการทูตครบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีวงดุริยางค์ราชนาวิกโยธินในสมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สามแห่งสหราชอาณาจักรจึงเดินทางมาเยือนประเทศไทยเพื่อร่วมแสดงดนตรีและเฉลิมฉลองในโอกาสครบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยสหราชอาณาจักรถือเป็นโอกาสอันดีในการระลึกถึงพระราชมัยตรีอันแน่นแฟ้นของสองพระราชวงศ์และมิตรภาพระหว่างประสบนิกรของสหราชอาณาจักรและประเทศไทย เมื่อจบการแสดงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเชิญช่อดอกไม้พระราชทานมอบแก่นาวาเอกแมทธิวเจอราร์ดไวส์หัวหน้าวงดุริยางค์ราชนาวิกโยธิน ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นาวาเอกแมทธิวเจอราร์ดไวส์หัวหน้าวงดุริยางค์ราชนาวิกโยธินเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกได้แก่กลองเล็กวงดุริยางค์ราชนาวิกโยธินแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายกริชของหน่วยคอมมานโดราชนาวิกโยธินแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
These are questions. Will get the Gentlemen comments.
Thank you very much.
Thank you very much.
พระบาทสมเด็จ